ลูกค้าสั่งข้าวผัดกลับบ้าน4กล่องนะครับ
4 กล่องนะคะ
จุก
เห็นลูกท้อแม่บ่
ๆอะไรลูกทอ
เท้า เจ้าเห็น
เก็บเส้นทางว่าหัน
ลูกท้อน่ะ ไม่ใช่ บ่มีอ่ะ อันมะเขือเทศลูกท้อแหม มันหาบ่เห็นได้อเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นน่ะ
หาตลอด
แม่ซื้อมาเป็นโลเด้
อยู่ถังนู้นเปล่า
เอา อันน้อยๆใส่ก็ได้ดอก เออนั่นล่ะเอามา เฮ้ย
ข้าวผัดนะครับ ลูกค้าสั่งกลับบ้าน แซ่บหลาย
แซ่บพอลูกอยู่ในท้องค่ะ กินอยู่นี่แล้วบ่แล้วต้องกินกลับบ้าน
ถ้าคนไม่มีลูกทำไง
ฮะ
เรื่อยไปทำอะไร มี เรื่อยครับไง
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาจากเทียว่าติยาย คนน่ะมีแต่ว่าเนาะเก่งคนมีแต่ว่าร้านหนูไม่มีอีหยังบ่มีลูกค้าบ่มีหยัง ร้านเราไม่นั่นนะตลอด
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้แหละทุกคน
นางเสริม แมนโยมันต้องอยู่กับออกซิเจนหลายๆอยู่ห่มไม้ร่มรื่น จะได้สบาย
เออถือเลขติ ได้ยินว่าถือเลขติถือจักบาท
ถือหวยลาว
ฮะละจักบาท
ถือ ไม่กี่บาทหรอกแต่ว่ามัน นานๆทีมันถูกไง
เออแมนก็ดีแหละเนาะ
ถูกเลขที่บ้านไง
อืม อืม ก็ดีเถอะว่าถือเท่าใดก็ดีเบิดหั่นละ
นะ
ดีใจคือยังตัวย้ำถือเลขห้องว่าซั่น
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะถูกทุกงวดเนาะแม่
ใช่
นานๆมันถึงจะถูก
โซกอีหลีเหรอ
4กล่องนะครับ งูสิงเข้าบ้าน
อืม ติ
ไล่หอดปลาเขาผุด
เออน่าไล่เขาอ่ะ
เก่งค่ะอีท้องพูดอ่ะ
อ้าว
บ่เคยยานนี่
เออป้ามาเก่งคักแถมบ่ย่านเขา
ไม่กลัวงู
เออ
แมว
โพดแท้
เหลือมนี่มันหัดกินได้ละ
โอ้ท้องฟูนี่เก่งเลยว่ะตี
เก่งยังบ่เคยยานหมาเหมือนี่
โอ้
เคยยานหรอก
หมอออกมาจากช่องฟิตก็จะแข็งหน่อย
โชคเด้อทำมาจังซี่ก็ได้ โชคเด้อเก่งหวยลาวออกวันนี้จะลูกซื้อเด้อ
สี่กล่อง อุ้ยหามเอ้ย
ว้าว หาอะไร ไข่อยู่นี่
ไข่มันหมดเนาะมันก็ต้องได้หาตัวเก่งคือสิ้ว่าเอาใส่สติ
โอ ย
มันเลิศเนาะ
หาทุกอุปกรณ์ทุกอย่าง
เมื่อก่อนมันก็อยู่นี้มันหมดไงก็ต้องได้หา
ต้อง
เราขายดีเนาะ
ยกไป เออ
ถ้าขายบ่ดีมันก็กองจะโกอยู่นานนี่แล้วเบิดปี อันนี้มันก็หมดไปเรื่อยๆอ่ะ
4 กล่องนะครับ
สี่กล่องแล้วก็ใส่สี่ฟองค่ะ
4 กล่อง4 ฟองนะครับ
ทำให้ไข่มันฟูก่อนนะคะ
ถึงเสียงก็ครับ
ฟูแล้วนะ
เออฟูแล้วไข่ฟูแล้วนะครับนี่
ถ้าไม่ฟูมันคือขีดตมมันไม่ได้อะเวลาถูกกับข้าวมันจะเป็น
อืม
อย่างอันนี้ <laughs> มันจะเป็นอันนั้นไปเลยอ่ะ มันจะเป็นเอเลไปเลย
อืม
นี่ไงไข่เราฟูนะเก่งเห็นไหม
เออไข่ฟูครับ
ต้องทำให้ไข่มันฟูก่อน น่ะเห็นไหมมีแต่ไข่ฟูๆเลยถ้าสมมติว่ามันจะเป็นเอเลมันจะไม่เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะ
เออครับ ยอด คิดถึงเสียงกระทะเนาะไม่ได้ยินหลายวันเนาะป้องปังป้องแปง
<laughs>
กินลิ้นจี่ไหมทำให้กินวันเนี้ย
กินจ้า
<laughs> รักแท้ๆลิ้นจี่โซดา
เขากินแล้วเนาะแห่งยา
เพราะวันนี้อากาศร้อน
เมื่อวานนี้ แม่ไปเฮ็ดธุระข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้กินเบิดมื้อเบิดค่ำปากขมเบิด
เออ
ใช่เลิศเลิศ มันสวยอ่ะ
ไหนอะ
ไง
อ๋อ
สวย กินข้าวกินแน่เหรอเด้อ แม่นปะยาย นี่ยังอ่ะ ฮะ อ๋อ เออ มันยังไม่ได้ก็เลยยังไม่เอาข้าวใส่ ให้มันแห้งๆก่อนเห็นไหม
อืมไม่แห้งก่อนค่อยเอาข้าวลง
เห็นไหม มันไม่เหมือน ทุกคนทำนะเก๋เห็นไหม
อืมอืม
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
มันร่วนมันร่วน
ใช่ให้มันล้วนๆไง เลิศไหม
เออเลิศ
วิธีทำของคนมันต่างกันแต่ว่าแม่ก็ตอบคอมเมนต์เข้าไปอยู่หรอกว่า
เออ แล้วแต่ร้านเนาะ
เออไม่เคยใส่โหระพาไม่เคยอีหยังแม่ก็ตอบเข้าไปอยู่ดอกผัดพริกไม่เคยใส่โหระพา ฮะ ก็เลยว่าลองก่อนนะก็เลยว่าจริง
เออ
คุณจะไม่ใส่อะไรก็ได้ก็ไม่มีใครว่าคุณน่ะแต่เราใส่
และเออเนาะก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะทุกคน
ใช่ เห็นไหมมันได้แล้วเนี่ยมันแห้งได้แล้วเนี่ย
ต่อไปแม่จะใส่ข้าวนะครับบึ้ม
4 อันนะคะ
นี่นะครับ เออ นี่สองทัพพีนะครับ แบบ
มาอีกแล้วเหรอ
ลูกค้าเอาอะไรอยู่
ยังแม่
เอากล่องไหนใส่
เอากล่องนี้แหละกล่องเล็กนี่แหละเพราะว่ามันกล่องละ40
สี่กล่อง
มันข้าวผัดเฉยๆมันไม่ได้รวมมิตรอะไร
มันต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวดู
ข้าวผัดนี่ใส่แห้งหลาย
จนว่ากล้ามขึ้นเนาะ
ปวดแขนนะเก่ง ข้าวผัดนี่มันต้องได้ใช้แบบนี้แบบนี้เอียงเขาเอิ้นเตอะเตอะนะ
อืมอืม ต้องให้มันแบบว่าคลุกเคล้ากันเนาะ
เตอะให้มันแตกใช่ ถ้าไม่เข้ากันมันก็เป็นสีขาวๆ
อืมอืม
สีขาวๆแล้วก็สีเหลืองๆขาวๆมันไม่เสมอกัน
มันก็ไม่เสมอไม่อร่อยอีก
แม่ไม่ยอม แม่ต้องทำให้มันได้นั่นไงเห็นไหมมันสีเดียวกันแล้วนะเก่ง
อืม
จนกว่าจะพอใจเราอ่ะ เนี่ยก็คือพอใจเราแล้วนะ เห็นไหมสีขาวมันไม่มีแล้วน่ะ
ให้มันสม่ำเสมอเนาะ
ใช่ นั่นไงมันก็เสร็จสิ้นแล้วนะ
นี่เสร็จสิ้น
น่ะ
เสร็จสิ้นตระกูลไทย
ได้แล้วนะ อันนี้ให้ยายนั่นก่อน
ขนมเส้นน้ำยาหมดไหมน่ะ
ได้อยู่ อันเตียงฝันไว้ใช่ไหม ไม่น่าพ่อฝันเตียงไว้ในนี้โอ้โอ้โอ้ จ้ะ
เสร็จแล้วนะครับนี่ข้าวผัด 4 กล่องนะจ๊ะ